สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการแข่งขันโต้วาทีสิทธิมนุษยชนภาษาอังกฤษค่ะ ในระดับอุดมศึกษาประจำปี 2563 เราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กันกับคุณฉัตรสุดา จันทร์ดียิ่งค่ะ ท่านเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ คุณฉัตรสุดาอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอารดาและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนคลื่นไปไหนนะคะอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ
ค่ะ <laughs> ขออนุญาตเรียกพี่ฉัตรสุดานะคะ พี่ฉัตรสุดาคะ
ค่ะ
ทราบว่าช่วงนี้กำลังมีการเปิดรับสมัครเรื่องของการ สมัครน้องๆเข้ามาแข่งขันโต้วาทีสิทธิมนุษยชนภาษาอังกฤษในระดับอุดมศึกษา ซึ่งก็คือระดับปริญญาตรีนั่นเอง ต้องอยากให้พี่ฉัตรสุดาช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าที่มาที่ไปนี้เรื่องของการจัดการแข่งขันโต้วาทีสิทธิมนุษยชนภาษาอังกฤษนี้ มีขึ้นมาได้ยังไงคะพี่คะ
ค่ะคือว่า เริ่มมาจากว่าผู้แทนประเทศไทยนะคะในคณะกรรมาธิการ ระหว่างรัฐบาลอาเซียนว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะคะ ก็ทั้ง10ประเทศในอาเซียนนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ร่วมกันแล้วก็มีกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นมาในกลุ่มเยาวชนทั้ง10ประเทศเนี่ยค่ะเขาก็จะส่งคนที่เก่งที่สุดในประเทศเขาประเทศละ3คนรวมเป็น30คนนะคะแล้วก็มาแข่งขันโต้วาทีเกี่ยวกับ
อืม อืม
สิทธิมนุษยชนขึ้นมานะคะ ดังนั้นทางประเทศไทยอะค่ะทางกรรมการสิทธิ์เนี่ยก็ได้
อืม
ขอความร่วมมือจากกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะ แล้วก็ได้จัดกิจกรรมนี้มาตั้งแต่กรรมการสิทธิ์ชุดที่2แล้วค่ะ
อืม
เมื่อก่อนนี้ก็คุณหมอแท้จริงสิริพานิชดูแลนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วพอมาถึงชุดที่3เนี่ยดิฉันก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลในเรื่องสิทธิเด็กและการศึกษาก็ได้ทำกิจกรรมนี้ต่อเนื่องมา4ปีแล้วและปีนี้จะเป็นปีที่5ค่ะ
อืมจัดต่อเนื่องกันมาเลยนะคะ งั้นต้องถามถึงวัตถุประสงค์ของการที่จัดการแข่งขันโต้วาทีค่ะว่ามีวัตถุประสงค์ยังไงคะพี่คะ
การส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนเนี่ยทราบถึงสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นหน้าที่หลักของกรรมการสิทธินะคะ และเราก็ได้เห็นความสำคัญว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเป็นอนาคตของชาติ
ค่ะ
เราก็เลยต้องมุ่งไปที่เยาวชนนะคะ
อืม
แล้ว อย่างเช่นเมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมานะคะเราก็มีการ ทำโครงการเยาวชนคนรุ่นใหม่ใส่ใจและยืนเคียงข้างสิทธิมนุษยชน มีการ
อืม
รับโล่รางวัลพระราชทานของ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเรียกว่าเยาวชนนี้คือกลุ่มเป้าหมายหลักของกรรมการสิทธิ์เลยค่ะเพราะว่าเขาจะเป็นอนาคตของชาติต่อไปที่จะต้องเผยแพร่ความรู้ในด้าน สิทธิมนุษยชนนะคะว่าเมืองไทยเนี่ยเราได้ไปเป็นภาคีอนุสัญญาด้านสิทธิมนุษยชนกับสหประชาชาติอยู่7ฉบับค่ะ
อืม
ไม่ทราบว่าบางที บางท่านก็อาจจะทราบแล้วนะคะแต่เผื่อท่านที่ยังไม่ทราบก็จะเล่าให้ฟังว่า7ฉบับเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเกี่ยวกับอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กสิทธิสตรีสิทธิคนพิการ
อืม
แล้วก็การเลือกปฏิบัติทางด้านเชื้อชาติการต่อต้านการทรมานและยังมีกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองสิทธิทางการเมืองแล้วก็สุดท้ายก็คือสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมค่ะเพราะนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของกรรมการสิทธิที่จะทำให้คนในชาติทุกคนเนี่ยทราบว่าในเมื่อเรามี
อืม
อนุสัญญาพวกนี้แล้วเราเป็นภาคีที่จะต้องปฏิบัติตามแล้วในประเทศไทยเราเนี่ย เราได้ทำตาม ที่เราได้ไปเป็นภาคีกับเขาหรือเปล่าถ้า
อืม
ยังไม่ได้ทำเราก็จะมีหน้าที่แนะนำค่ะว่าอันนี้ละเมิดสิทธินะคะอะไรแบบนี้นะคะ เพราะ
อืมค่ะ
นั้น งั้นเวลาที่จัดแข่งขันโต้วาทีสิทธิมนุษยชนเนี่ย คนที่จะมาโต้วาทีมันก็จะต้องศึกษาให้ทราบ ว่าสิทธิมนุษยชนคืออะไร
โอ
เพื่อที่จะได้ไปโต้กับเขาได้นะคะ
้ เออค่ะ อืมถ้าเกิดว่าไม่มีความรู้ก็ไป ตอบโต้บนเวทีไม่ได้นะอา
ก็พูดไม่ได้ ค่ะ ค่ะที่ผ่านมา4 ปีเนี่ยนะคะก็ผลัดกันเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
แล้วก็ ไทยเราก็เคยเป็นเจ้าภาพมาแล้วแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับรางวัลชนะเลิศเกือบทุกปีเลยนะคะใน10
โอ้ โอ
ประเทศเนี่ยค่ะ
้ ดีใจจัง
ค่ะแล้วทางดิฉันเนี่ยก็ได้ รับความกรุณานะคะ ได้ พานักเรียนที่ชนะเลิศได้เข้าเฝ้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชนะคะ
อืมค่ะ ค่ะกรมสมเด็จพระเทพ
กรมสมเด็จพระเทพ
ค่ะ
พระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะท่านประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติท่านพรเพชรวิชิตชลชัยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านดอนปรมัตถ์วินัย ท่านได้เห็นถึงคุณค่าของเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศท่านก็ได้ให้เข้าพบค่ะซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีมากเลยนะคะว่าเยาวชนที่ผ่านมาเนี่ยทำชื่อเสียงให้ประเทศไทย
อืม
ในด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็หวังว่าปีนี้เราก็จะได้คนดีคนเก่ง ที่1 2 3ของประเทศไทย
อืม
แม้ว่าปีนี้กัมพูชาเขาเป็นเจ้าภาพแต่ว่า
อ๋อค่ะ
เนื่องจากโรคระบาดโควิดทำให้เขาเลื่อนการแข่งขันออกไปก่อนนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
แต่ยังไงกิจกรรมนี้เราก็ไม่ได้ยกเลิกนะคะเราก็ยังจะหาตัวแทนอยู่ดีนะคะว่าใครคือคนที่เก่งที่สุดในประเทศทางด้านสิทธิมนุษยชนค่ะ
อืมค่ะนะคะแหมโต้วาทีภาษาไทยก็ว่ายากแล้วยิ่งเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษเข้าไปอีกนะคะน้องๆก็ต้อง มาศึกษาเรียนรู้ต่างๆด้วยนะคะทีนี้ก็เลยต้องถามนิดนึงถามเข้าไปถึงว่าใครเป็นกลุ่มเป้าหมายบ้างแล้วก็มีรูปแบบรายละเอียดในการจัดกิจกรรมการแข่งขันอย่างไรกันบ้างเพราะว่า โต้เวทีโต้วาทีอะค่ะโต้วาทีภาษาอังกฤษ ยากเหลือเกินนะและเป็นในเรื่องสิทธิมนุษยชนแน่นอนว่าจะต้องมี
ค่ะ
ศัพท์เฉพาะคำเฉพาะอะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะแค่ฟังก็โอ้โหต้องใช้ความสามารถเยอะแล้วอยากให้พี่ฉัตรสุดาช่วยเล่าตรงนี้ให้ฟังนิดนึงว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครแล้วก็มีรูปแบบรายละเอียดกิจกรรมอย่างไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะคือเราแข่งระดับอาเซียนนะคะ
ค่ะ
10ประเทศเนี่ยก็มีทั้งไทยกัมพูชาพม่าลาวมาเลเซียบรูไนเวียดนามสิงคโปร์ฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซีย ทั้ง10 ประเทศเนี่ยเขาให้ใช้ภาษาอังกฤษค่ะ
อืม อื
เป็นภาษากลางในการโต้ไม่มีล่ามนะคะเพราะฉะนั้นเลยจึงจำเป็นที่จะต้อง
ม โอ้
คัดเลือก ผู้ที่มีอายุระหว่าง 18 ถึง 25 ปีค่ะแล้วก็กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีในสถาบันการศึกษาของประเทศไทยด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าเรียนอยู่ที่เมืองนอกแม้ว่าจะเป็นคนไทยก็ไม่ได้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะต้องมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วก็จะมี ประสบการณ์ในการเข้าร่วมการแข่งขันเป็นภาษาอังกฤษมาแล้วนะคะเช่น การแข่งขันสุนทรพจน์ การแข่งขันโต้วาทีการแข่งขันรูปแบบสหประชาชาติจำลองแล้วก็การแข่งขันว่าความในศาลจำลองค่ะ
อืม
เพื่อที่ว่า
อืม
ต้องคัดจริงๆเลยเพราะฉะนั้นคนที่จะมาแข่งขันนี่อาจจะต้องเตรียมตัวกันมานานหน่อยนะคะ แล้วก็เวลาการสมัครนี่ก็จะต้องทำเป็นคลิปวิดีโอเข้ามานะคะ
อืม อ๋อ
ก็ ให้ แนะนำตัวสถาบันนะคะ คนละ3 นาทีแล้วก็ให้พูดในหัวข้อที่ว่า เครื่องแบบนักเรียนควรเป็นทางเลือกหรือไม่ค่ะ
อ๋อในปีนี้ซึ่งมีหัวข้อให้
คนละ 3 นาที ใช่ค่ะแล้วก็จะ
ค่ะ
มีการคัดเลือก ผู้ที่ส่งคลิปเข้ามาเนี่ยนะคะให้เหลืออยู่20คนค่ะ
อื
แล้ว 20คนนี้ก็จะต้องทราบว่า
ม
จะต้องว่างในวันที่6 7 8 พฤศจิกายน เพื่อที่มาเหมือนกับ มาอบรม เข้าค่ายแล้วก็คัดเลือกนะคะ
ค่ะอืม
ก็จะเล่าให้ฟังว่าการคัดเลือกในวันแรกเนี่ย กิจกรรมนะคะเราก็จะต้อง ให้ความรู้ความเข้าใจก่อนว่าสิทธิมนุษยชนเป็นยังไงอะไรต่ออะไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการลงพื้นที่ทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะคะ แล้วก็มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการโต้วาทีนะคะ แล้วก็ พอวันที่6ก็ทั้งวันและ ทั้งอบรมทั้งไปทำกิจกรรมนะคะ
อืม
ทั้ง20คนนี้
ค่ะ
พอผ่านเข้ามา20คนนี้ทุกคนก็จะได้ใบประกาศเกียรติคุณแล้วนะคะ20ท่านเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วพอรุ่งขึ้น เป็นวันที่7นะคะเป็นวันเสาร์
ค่ะ
ก็จะมีการแข่งขันและรอบแรกละ ต้องทุกคนจะต้อง กล่าวสุนทรพจน์นะคะ จะมีเวลาเตรียมตัวให้15นาทีแล้วก็พูดตามหัวข้อที่กำหนดให้นะคะ
อ๋อ
พูดคนละ3นาทีตอบคำถาม2นาทีค่ะ แล้ว
อืม
คณะกรรมการก็จะคัดเลือกผู้พูดดีเด่นจากรอบนี้ ให้เหลือ12คนนะคะ
ค่ะ
ดังนั้น อีก8ท่านที่ ไม่ผ่านเนี่ยนะคะ อันนี้ก็สามารถกลับบ้านได้ แต่ว่าก็จะได้ใบประกาศเกียรติคุณกลับไปด้วยนะคะ
<chuckles> ค่ะอืม
ค่ะ พอแล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยคือวันอาทิตย์ที่8พฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ
ก็รอบแรกเนี่ย ก็จะเหลือผู้แข่งขันอยู่12คนนะคะก็จะต้อง
อืม
จับสลากตำแหน่งผู้พูดทีมแล้วก็ญัตติ แล้วก็มีเวลาเตรียมตัวของทีม30นาที
ค่ะ
ก็จะได้แข่งขันกันคนละ2รอบนะคะ
อืม
มีการตอบคำถามจากกรรมการด้วยนะคะ แล้วก็
อืม
ในรอบนี้กรรมการตัดสินก็จะคัดเลือกผู้พูดดีเด่น
ค่ะ
ให้เหลือ5คนค่ะ
อืมค่ะ
อย่าง12เหลือ5แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ พอบ่ายของวันอาทิตย์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ จะมีการตัดสินเลยค่ะ
อ๋อ
หาผู้ชนะเลิศ
3คนใช่ไหมคะ
อันดับ 1 2 3นะคะ แล้วก็รางวัลชมเชย2คนนะคะ
อืม ค่ะ
เรียกว่า5คนที่เหลือสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็จะได้รางวัลนะคะ
อืมค่ะนะคะ
ใบประกาศเนี่ยทั้ง20คนได้รับ แล้วก็เงินรางวัลเนี่ย ก็จะได้รับ5คนสุดท้ายนะคะรับเงินไปเลยวันอาทิตย์ค่ะ
อืม อืมก็มีทุนการศึกษาให้กับน้องๆ 5รางวัลสุดท้าย
<laughs> แต่ว่า ค่ะ 5รางวัลสุดท้ายแต่ว่า
ค่ะ
สำหรับโล่ที่1 2 3เนี่ย จะให้รับในวันสิทธิมนุษยชนสากลซึ่งตรงกับวันที่10ธันวาคมค่ะเป็นงานใหญ่ที่กรรมการสิทธิ์จัดขึ้นทุกปีนะคะแล้วก็พิธีมอบโล่จะไปมอบกันวันนั้นนะคะ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ ก็เรียกว่าเข้มข้นตั้งแต่ รอบสมัครกันเลยทีเดียวค่ะ ให้ส่งคลิปไปก็คือทั้งหมดต้องส่งเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดใช่ไหมคะ
<laughs>
ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ส่งคลิปกันไปเลยนะคะในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องแบบนักเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ส่งคลิปกันไป จำกัดความยาวของคลิปไหมคะ
3 นาทีค่ะ
3 นาทีนะคะ ย้ำหัวข้ออีกทีค่ะ
ค่ะ
หัวข้อเรื่องของเครื่องแบบนักเรียน
ก็ ควรเป็นทางเลือกหรือไม่นะคะ
ค่ะ
เพราะว่า School uniform should be optional คือให้แสดงความเห็นมาว่าควรจะเป็นเครื่องแบบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอันนี้ก็คือมีหัวข้อให้แล้วก็ปล่อยอิสระเสรีเลยน้องๆอยากจะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดแสดงความคิดเห็นยังไง
แสดงความเห็นยังไงว่าหนูอยากจะแต่งเครื่องแบบหรือไม่อยากแต่งเครื่องแบบเหตุผลอะไร
นะ อ่า
3 นาทีพูดมาให้เต็มที่เลยค่ะ
นะคะแต่
ค่ะ
ขอเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะตั้งแต่แนะนำตัว ทุกอย่างภาษาอังกฤษหมดการกรอกใบสมัครก็ต้องภาษาอังกฤษค่ะ
อืมเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่ต้องสามละไม่ต้องสามคนสุดท้ายค่ะแค่เริ่มสมัครไปก็ต้องยอมรับว่าเก่งกันทุกคนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้โห
ที่ผ่านมานี่โอ้โหเก่งกันจริงๆเลยค่ะเด็กๆสมัยนี้นะคะค่ะ
เก่งมาก คือแค่พูด
ฟังกันตาค้างเลยค่ะ
<laughs> พูดภาษาไทยก็ลำบากแล้วโอ้โหนี่พูดภาษาอังกฤษเข้าไปอีกเป็นในเรื่องของความเห็นนะใส่ต่างๆเข้าไปแล้วก็ที่น่าสนใจคือ จะมี ผู้ที่ผ่านเข้ารอบนะคะ ในวันที่6 7 8พฤศจิกาซึ่งเดือนหน้านี้แล้วที่จะถึงนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
พอ คณะกรรมการคัดเลือกแล้วจะมีผู้ผ่านเข้ารอบเนี่ยนะคะ ที่จะเข้าไปในวันที่6
ค่ะ
7 8เนี่ยจะมีอยู่20คนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
20 คนก็จะได้เข้าไป ในรอบคัดเลือกนะคะเริ่มตั้งแต่การกล่าวสุนทรพจน์นะคะเหมือนกับไปเข้าค่ายไกลๆนะคะ
ค่ะ
ไปรอบแรกก็มี แข่งขันกล่าวสุนทรพจน์นะคะแล้วก็
ต่อมาก็แข่งขันโต้วาทีค่ะ
รอบที่ 2 พอแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์เนี่ยจะคัดเหลือจาก20คนเหลือ12คนแล้ว
ใช่ค่ะ
พอรอบที่2แข่งขันโต้วาทีก็
ค่ะ
จาก12 คน
12 คน
ค่ะ
แบ่งเป็น ค่ะ
แบ่งเป็นทีม
เป็น 4รอบค่ะ
แบ่งเป็นทีมนะคะเสร็จแล้วก็จะ
ค่ะ ค่ะ เหลือ5แล้ว
เหลือ5นะคะก็จะมาในรอบชิงชนะเลิศนะคะจาก5 คนก็จะคัดเหลือ3คนที่จะได้ไปเป็น
ค่ะ ได้ที่1 2 3 แล้วก็
ในที่1 2 3
ค่ะแต่ว่าเวลาไปถ้าไปได้ไปต่างประเทศก็ไปทั้ง3คนนะคะ
ค่ะไปเป็นทีมไหมคะเวลาไปโต้
ค่ะ
เป็นทีม
ต้องไปประเทศละ3คนนะคะก็ไปแล้วก็ไปถึงโน้นเขาก็จะไปจับฉลากอีกว่าคนนี้จะได้ไปอยู่กับประเทศไหนประเทศไหนยังไม่ทราบเหมือนกัน
อ่า โอ้
ค่ะ
เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอคะ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะต้องไปจับฉลากทุกอย่างเลย
โอ
ทั้งทีมทั้งญัต้ติทั้งอะไรอะค่ะ
อืมโอ้โห
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการที่ว่าเราได้ไปปรับตัวอยู่กับเพื่อนๆต่างชาติด้วยค่ะ
โอ้โห
ใน10ชาติเนี่ยจะต้องรู้จักกันหมดเลยค่ะ
อืมไปเปิดโลกใหม่อีกใบหนึ่งนะคะสำหรับน้องๆเป็นโอกาสที่ดีทีเดียวเชียวแหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวเนี่ย
แล้วก็ถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่ได้ไปต่างประเทศนะคะแต่เราก็ไม่ตัดสิทธิ์ว่าเดี๋ยวเกิดปีหน้าได้ไปล่ะอ้าว 3คนนี้ให้มีโอกาสไปแข่งกับ3คนปีหน้าเพื่อหาผู้แทนไทยไป3คนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ด้วย อ
ไม่งั้นเดี๋ยวบือกโอ๊ยปีนี้ไม่ได้ไปเมืองนอกไม่สมัครดีกว่ารอปีหน้า
ม อ่า
โอ้ไม่จำเป็นนะคะเอารางวัลไว้ก่อนเลยปีนี้นะคะ
สมัครได้เลยอ่า นะคะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ รายละเอียดต่างๆเปิดรับสมัครตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่คะแล้วก็ช่องทางการรับสมัครค่ะ
ค่ะคือเปิดมาแล้วตั้งแต่วันนี้ที่ 29 กันยานะคะแล้วก็จะหมดเขตวันที่ 16 ตุลานี้แล้วค่ะ
อื
ก็
ม
แต่น้องๆเร็วค่ะถ้าเกิดสนใจปุ๊บก็ดาวน์โหลดใบสมัครเลยนะคะที่เนี่ยค่ะสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะแล้วก็ของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมค่ะ ดาวน์โหลดใบสมัครได้2ที่นะคะ ก็
อืม
ในนั้นจะมีรายละเอียดหมดเลยว่าต้องใช้ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาบัตรนักศึกษาภาพถ่ายแล้วก็หลักฐานที่เคยได้รับรางวัลอะไรมา แล้วก็รวมทั้งคลิปการกล่าวสุนทรพจน์3
ค่ะ
นาทีเรื่องนี้ค่ะ
อืมนะคะก็เข้าไปอ่านข้อมูลรายละเอียดการรับสมัครกันได้นะคะที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะที่
ค่ะ ค่ะ
www.nhrc.or.th นะคะ นะหรือเสิร์ชหาใน
ค่ะ
Google ก็ได้นะว่าสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะแล้วก็อีกเว็บไซต์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ